สิบสอง ปี ชื่อจริงว่านายศิลปะชัยสินเหลือ เป็นชาวตำบลพังลาดอำเภอแกลงจังหวัดระยอง มีเงินฝากธนาคาร สามหมื่น บาทแล้วอนาคตอยากเป็นแชมเปี้ยนนะครับซ้อมมา ยี่สิบห้า วัน มีพันตำรวจเอกณรงค์ผ่องแผ้วเป็นหัวหน้าคณะและผู้จัดการเทรนเนอร์คือแสนรักสอจิตพัฒนา ไม่ว่าจะเจอแผลเล็กแผลใหญ่ ไม่จะเจอเจอหมัดเจอเข่าเจอเท้าเจอศอกนะครับฉลามแจกให้กับผู้ทำแตกทันที สองพัน บาทฉลามอยู่เคียงข้างลูกผู้ชายอย่างคุณครับ
ครับครับนี่เป็นคู่เอกของรายการวันนี้มวยรอบฉลามบุกน็อกเอาท์สะเทือนโลกนะครับ คัดเลือกจากนักมวยเด็ดๆนะครับรุ่นสุดยอดทั้งนั้นนะครับเข้าพบกันในรายการนี้ผู้แพ้จะตกรอบทันที
นี่เป็นคู่ที่สามครับของมวยรอบฉลามบุกนะหลังจากที่ผ่านไปแล้วครับสองคู่ดวงสมพงษ์ปอพงสว่างชนะธวัชชัย
พลิกล็อกไป
พิชัยววราพลชนะยอดบัณฑิต
พลิกล็อกไปคู่หนึ่ง
นี่ ถือว่าสองคู่นี่พลิกไปสองคู่ครับ
ครับ
มวยรอบฉลามพลิกครับต้องบอกว่ารอบฉลามพลิกมาดูคู่นี้ครับ
อ่า อ่า
คู่ที่สามครับของมวยรอบรุ่นนี้นะ ฉัตรพลเดชรัตน์ครับฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินนี่พีรพลสิทธิ์สันทัด ดูครับว่าฝีมือกับพละกำลังอีกคู่หนึ่งที่จะเจอกันวันนี้
ครับ
และคาดว่ามวยคู่นี้ครับความตื่นเต้นความสนุกน่าจะมีให้เห็นตลอดห้ายกครับ
พีระพลนั้นได้ชื่อว่าเป็นมวยยอดจังหวะนะครับ จังหวะโฉกฉวยนั้นข้อคล่องว่องไว ส่วนทางด้านฉัตรพลนั้นท่านที่ติดตามศิลปะมวยไทยในขนมต้มคงทราบดีนะครับว่าเป็นมวยประเภทไอ้งูเหลือมครับแหมวงในรัดตีได้รุนแรงแล้วก็เป็นมวยปอดใหญ่ครับยิ่งเร่งยิ่งขึ้น นะนี่เป็น สถิติของนักมวยทั้งคู่นะครับ เป็นสไตล์การชกของนักมวยทั้งคู่ ดูให้ดีครับวันนี้ พีระพงษ์นั้นครบเครื่องครับ ดังมาจากราชดำเนินนะครับ
ครับ
ครับ
เป็น
แม่พูดถึงว่ามวยซ้ายนี่ถ้าบอกว่าออกอาวุธแม่นๆแล้วก็ชิงก่อนแล้วนี่อันตรายเหมือนกันนะคุณชาญชัย
อัน
ครับก็จะเห็นมวยซ้ายเหมือนเมื่อสักครู่นี้ครับเอกชัย
อ่า
ซ้าย
อ่า
นะแข้งซ้ายออกไปนี่ไม่ไม่มีผิดพลาด
ครับ
รายนี้ก็เหมือนกันครับฝ่ายน้ำเงินนี่ฝีมือจัดจ้านครับพีรพลสิทธิ์ณรงค์หรือสิทธิ์สันทัดเก่า อยู่ที่ว่าวันนี้จะต้านพละกำลังของฉัตรพลเดชรัตน์ได้หรือเปล่า ยังไงก็ไปก่อนครับไปก่อนนี่ไม่ใช่หลับไปก่อนนะอาจจะนำไปก่อนนะจะผ่อนหรือเปล่าเราติดตามกันครับ
แม่พูดถึงว่า ทางพีรพลนี่เป็นมวยที่ทั้งหมัดทั้งแข้งนะครับเราก็ติดตามว่าวันนี้มาเจอกับทางฉัตรพล ฉัตรพลนี่ประเภทแข็งแรง มาจากร้อยเออโดนโอ้โหบาบาทาเกือบโดนหน้านะครับโดนแค่คาง
ครับ ฝ่ายเดินเป็นพีระพงษ์ไปครับรู้สึกจะพลิกล็อกนะ นะครับตามหลักแล้วทางด้านฉัตรพลจะต้องเดิน แต่นี่รูปมวยเปลี่ยนไปครับ ยกแรกนี่เป็นฉัตรพลเดินทางด้านพีระพงษ์กลับเดิน แต่ว่ามวยนี้ไม่แน่ครับ เดี๋ยวก็อาจจะเปลี่ยนเป็นฉัตรพลเดินก็ได้
ครับมาดูเนื้อตัวของทางด้านพีรพลวันนี้แล้วก็มาแข็งโป๊กครับแน่นไปหมดครับ
นะ
แข้งซ้ายออกตลอด
ท่านผู้ชมที่เคารพครับผลการแข่งขันสิบเซียนประจันบานไทยรัฐนะครับ ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าสามแปดสิ้นสุดเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าที่หนึ่งคือปะเพชรวิหารได้ห้าสิบหกคะแนนคว้ารางวัลเงินสด ห้าหมื่น บาท ที่สองปอมหานาคได้ห้าสิบห้าคะแนนคว้าสร้อยสร้อยคอทองคำหนักสองบาท ทีมที่สามคือสีจุกคนหนึ่งได้ห้าสิบสี่คะแนน ได้รับทองหนึ่งบาทนะครับที่สี่เทพโคสมกที่ห้าเคียงเมืองชน ต่อไปสมทบมาอีกห้าท่านนะครับคือคุณไพโรจน์ มหาชัยคุณเซ้งเด่นคีรีคุณบี้บังลี่คุณเทพรัตน์อาศัยธรรมและเบ้บางแคซึ่งจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งมกราคมสามเก้าถึงเดือนมิถุนายนสามเก้านะครับ
มาชมต่อยกสอง ของมวยรอบสนามบุกน็อกเอาท์นะครับฝ่ายแดงฉัตรพล วันนี้ฉัตรพลยังไม่เดินยังไม่บุก
ฮะ
เพราะว่าแฟนๆก็เชื่อว่ากระดูกมวยหรือว่าความแข็งแรงผ่านมวยอะไรทำนองนี้คุณสมมาตร
ครับจะต้องดีกว่านะครับ แต่ว่าต่อยทรงนี้แล้ว รู้สึกว่าไม่แน่นอนซะแล้วนะคุณ
อืมมาเกมนี้นี่เป็นเกมถนัดของทางด้านพีรพลศิษย์ณรงค์
คุณสมิงขาว
แต่ยังว่าล่ะครับมวยฉัตรพลนี่ก็เคยต่อยเคยโชว์ฝีมือโชว์ท่าทรหดอดทนให้กับแฟนมวยเขาเห็นแล้วว่าเป็นมวยที่ปอดใหญ่ปลายแรง แข้งซ้ายครับพีรพล ถ้าถ้ามายืนคุยแบบนี้นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ฉัตรพลต้องเดินต้องบี้ต้องบิดต้องอัดถึงจะ ทำได้ชัดเจนเหมือนกันเพราะว่าวงนอกนี่ ทางพีรพลนี่ไม่กลัวนะครับเพราะว่าไฟหลังที่ชกกับพี่ชัยวันนั้นก็ชกได้ดีมากเลยทีเดียว
ครับครับ เอาละครับฉัตรพลเริ่มขยับเข้าหาบ้างแล้ว ช่วงนี้ครับ ยังไม่รีบร้อนครับฉัตรพล พยายามคุมจังหวะไว้ก่อนนะครับโอ้โหตัวเองโดนเกี่ยวลูกนี้ เกี่ยวเบาๆครับ เสียหลักนะลูกนี้
ครับ คุณเกี่ยวเบาๆผมก็ล้มเบาๆครับ ก็ถือว่าคะแนนก็คงยังไม่มีออกแล้วครับ นี่เป็นช่วงของยกที่สอง แต่ถ้าล้มเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวเบาๆนี่ถ้าเป็นยกกำลังชิงดำมายกสี่ยกห้านี่อย่างนี้มีความหมาย
มีความหมายครับแต่ช่วงนี้ยังไม่มีความหมาย มวยรอบครับยังยังเกรงศักดิ์ศรีกันอยู่ โอ้อ้าวลื่นเหมือนกันครับแม่มุมน้ำเงินนี่ลื่นนะคุณคุณปะ
ครับ
ให้น้ำไว้เปียกฮะนักมวยมาลื่นมุมนี้เป็นประจำ
วันนี้ทางพีระพลนี่ดูทีท่าดูเนื้อตัวแล้ววันนี้โอ้โหเนื้อตัวนี่ปึกเลยทีเดียว ตามฟอร์มหรือว่าเกจิอาจารย์ต่างๆบอกว่าทางฉัตรพลนี่กระดูกมวยดีแต่ว่าชกมาถึงชั่วโมงนี้เวลานี้แล้วนี่ก็ชักจะเรียกว่าหนักอกหนักใจแล้วก็เริ่มมีความกดดันแล้วเหมือนกันเพราะยังปล้ำไม่ได้เดินติดไม่ตลอดยุ่งเหมือนกัน
ครับ มาโดยเฉพาะบรรดาเกจิอาจารย์ทั้งหลายนะไม่ว่าคุณสมมาตรคุณสมิงขาวและป้าอิงกองบอกว่า ฉัตรพลนี่น่าจะเหนือกว่า
ครับ
เหนือไม่เหนือเดี๋ยวเราชมครับ
แต่ว่าต่อย ต่อยทรงนี้ละชักจะภาคกลางแล้วไม่ค่อยเหนือแล้ว ครับดูอย่าง ทางด้านฉัตรพลก็ยังลังเลนะครับ มีหมัดขวานำเข้าไปตามด้วยแข้ง พีระพงษ์ไม่ตกใจครับใช้เหลี่ยมก็ช่วยบิดออกเบาๆครับค่อยๆบิดออกทางขวา เกจิอาจารย์นั้นลงความเห็นแล้วว่าปลายๆนั้นฉัตรพลต้องดีกว่าแน่
สองนะครับ ฉัตรพลโดนลูกนี้บาทาลูกโอ้โห จีบนี่ คิดว่าไม่สำ
ท่านผู้ชมครับขอขอบพระคุณเครื่องดื่มกระทิงแดงกางเกงในรอสโซวีโอวิสกี้ฮีโน่สิงห์เจ้ารถบรรทุกครับ
หน้าสะบัด ครับลูกมาสักครู่นี้นะครับจะเห็นนะลูกสโล บาทาลูกพักมาสักครู่นี้หน้าสะบัดเลยครับ แม่แบบว่าลำตัดแม่ประยูนยังไงอย่างนั้น เอาละครับฉัตรพลเดินแล้วครับตอนช่วงยกสามนี่ยังไงต้องเร่งแน่ถ้าขืนมวยลีลอแบบสองยกนี่เห็นที่จะลำบาก ธีรพงษ์ล็อกล่างไว้ครับได้เปรียบ กรรมการบนเวทีครับกรรมการธีระนาวังวลานะครับ
ครับเอาละครับวงในไม่รู้ว่าใครรัดใครแล้วนะ ครับต่างฝ่ายต่างเป็นมวยที่รัดปีกรัดเอวเก่งทั้งคู่ อยู่ที่ว่าเสียดสียืดเยื้อไปแล้วทางด้านพีรพลนี่จะยุบหรือเปล่า ก็ คงจะต้องสร้างความหนักใจให้กับทางด้านฉัตรพลก่อนละครับ ถ้ายังมาคุยไม่ลุยนี่เห็นทีว่าไม่ดีแน่ แข้งขวาเลยลูกนี้เต็มลำตัวครับ
ตอนนี้ทางพีรพลคอยฉกไว้เรื่อยมีแข้งซ้ายมีหมัด ฉัตรพลเริ่มเบียดเริ่มบุกเริ่มตื้อเข้าไปแต่ว่ายังตื้อไม่ได้เต็มโดนซ้ายของทางพีรพลสวนมาอีก ขยับขยับขยับมาเรื่อย ฉัตรพล เบียดเข้าไปอีก หวังเล่นนายปล้ำได้ที่มาไม่ปล้ำด้วยนะครับพีรพลไม่ปล้ำด้วยออกข้างนิดนึง เตะมายังโดนโต้เหมือนกันโอ้โห ทางพีรพลนี่โต้ได้ชัดเหมือนกันนะครับสองดอกนี่
น่าคิดเหมือนกันครับน่าคิดครับแข้งซ้ายนี่ พีรพลนี่เตะได้หนักครับ เหลี่ยมได้เปรียบนิดๆพละกำลังหรือถ้าทรหดเท่านั้นที่เป็นรอง กับยังเข้าไม่จริงครับฉัตรพล เข้าไม่จริงนี่ไม่ดีนะครับเข้ามาเอาแหม่แข้งซ้ายครับรับไปอีกแข้งหนึ่ง ดูเหลี่ยมวงในตีครับต่างฝ่ายต่างตี ไม่ได้ครับยังทำกันไม่ได้
โดนเข่าไปทียังไม่ตกใจนะครับตอนนี้เลาะข้างปีกของทางฉัตรพล ฉัตรพลโดนไม้นี้เข้าไปนะครับ เลาะละหมุนตีไปเรื่อยทางพีระพล ฉัตรพลยังถอยตัวถอดตัวไม่ได้ มวยแข็งแรงตอนนี้ยังปล้ำไม่ได้นะครับยังตีไม่ได้ด้วยพีระพลคอยบังคอยโอ้โหโดนซ้ายของ เตะราคาด้วยนะครับอ้าวทุ่มเอาฉัตรพลล้มไปด้วย
เป็นปัญหาเหมือนกันครับชกแบบนี้รูปนี้นี่นะ
ไม่ค่อยโสภาแล้ว
หนักใจครับ ครับ
นะครับต่อยทรงนี้แล้วฉัตรพลถ้าขืนยังปั้มยังตีไม่ได้นะครับ พยายามเร่งเข้าไปด้วยแข้งขวาหมดยกที่สาม
ของมวยรอบฉลามบุกน็อกเอาท์ที่สอนเมื่อสักครู่นี้นะครับใส่เสื้อยืดสีดำๆนี่ อดีตแชมป์ในรุ่นมิดเดิลเวทนะครับเหินศิลาทองตัวนี้ยกสี่ ทางเหินบอกว่าปล้ำลูกเดียวยกนี้ฉัตรพลเริ่มเบียดเริ่มบุกเริ่มปล้ำแล้วนะครับ มาแต่วันนี้ทางพีระพลนี่แก้ไขมาดีเหลือเกิน มวยรอบ เรียนให้ทราบแล้วนะครับว่ามวยตัวเต็งๆนี่บางทีเผลอๆพลิกท้องไปหลายรายแล้วนะครับ
ครับ
ฉัตรพลซึ่งใครๆก็มองว่า กระดูกมวยดีแข็งแรงแล้วก็ผ่านมวยได้เปรียบแต่ว่าตอนนี้ชั่วโมงนี้มาถึงยกสี่แล้วยังทำอะไรพีระพลไม่ได้ชัดเจนเลยทีเดียว
เรียกว่าอย่างอื่นไม่สนแล้วครับขอปั้มอย่างเดียวแล้วออกมายกนี้ เรียกว่าเอาท่าทรหดอดทนนี่เข้าสู้กับฝ่ายน้ำเงินมาเหลี่ยมสิครับ นี่ลูกนี้นี่เสียเหลี่ยมลูกกำนันกำนันสมเกียรติพันทอง
อ่า พีระพีระพงษ์เริ่มมาดีครับช่วงอย่างนี้ฉัตรพล เห็นทีจะลำบากเหมือนกันครับแต่พีระพงษ์ยองแข็งอย่างนี้ อ่าวงในลงตีพีระพงษ์ไม่ได้แล้วก็ยุ่งแน่ครับฉัตรพล พีระพงษ์ก็ตีล้อไปเรื่อยครับหมุนออกข้างๆข้างหลังหมุนไปหมุนมา ฉัตรพลพยายาม กรรมการธีระต้องแยกออกครับ อย่างนี้ทำอะไรไม่เห็น ฉัตรพลเดินเข้าไปแล้ว
ต้องแข็ง
พีระพงษ์พยายามค้ำไว้ ล็อกวงใน เวียงเวียงตีครับเริ่มตีได้ เห็น
มาแล้วครับความแรงเริ่มมาเรื่อยๆครับฉัตรพล นี่เป็นยกที่สี่แล้ว ฮะ จะแซงหรือไม่แซงครับอยู่ที่ยกนี้แหละครับ เลาะไปเรื่อยตีไปเรื่อยใช้พละกำลังครับ เหลี่ยมมวยแม่มวยเหลี่ยมดีนี่ไม่มีแรงนี่ก็มีสิทธิ์หมดเหลี่ยมเหมือนกันครับ ฉัตรพลครับ ดูครับ ตีไปเรื่อยมวยเข่า
และตอนนี้เป็นลูกที่ถนัดของทางฉัตรพลแล้วนะครับ เริ่มเบียดเริ่มปล้ำเริ่มตีได้แต่โอ้โหโดนไปอีก โดนแทงไปก่อนได้คืนมาหนึ่ง ฉัตรพลล็อกไว้อีกเอาทุ่มมาลูกนี้เหวี่ยงเอา
ลูกนี้สงสัยจะต้องเดินเตือนนะครับ ฉัตรพลลูกนี้สงสัยจะต้องเดินเตือนไหม ไม่เตือนครับโอ้อยู่ดูชัดๆนะ
กรรมการ ธีระนะครับมาโดนอีกแล้วตอนนี้พีระพลกระดูกนะครับสำคัญหรือเปล่า ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องกระดูก ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับตีแล้ว พลิกมาล้มไม่ล้มไม่ล้ม
อ่า
ต้องชกทรงนี้แนวนี้นะครับเพราะว่าเป็นมวยแข็งแรงมายืดโอ้โหบิดอีกทีหนึ่งก็เรียนให้ทราบไปแล้วว่าเหมือนกับงูเหลือมอ่ะ
ครับ
ปล้ำเลื้อยไปเรื่อยเลาะไปเรื่อย
สมัยนี้นี่ต้องแข็งแรงไว้ก่อนครับ แฟนมวยนิยมครับความแข็งแรงของนักมวยในยุคนี้เนี่ยเหมือนอย่างฉัตรพลนี่ครับสามยกเสียเปรียบยกสี่เบียดบิดเลยพอเบียดบิดมาเป็นยังไงครับชักจะต้านไม่อยู่แล้วพีรพล
แม่พอโดนชุดเดียวนะครับ มองหน้าตามใบสั่งพี่เลี้ยงแล้ว แม่ โดนชุดเดียวแท้ๆนะครับโดนปล้ำ เททิ้งไปสองทีแล้วก็โดนเข่าเลยอ่อนไปเลยนะครับทาง พีรพลหมดยกที่สี่ หรือว่าฉลามบุกสะเทือนโลก มาสามยกนี้ เรียกว่าทางฉัตรพลไม่เร่งไม่บิดพอยกสี่นี่บิดมายกเดียวปล้ำทีเดียวเลื้อยไปเลื้อยมา พีรพลเรียนให้ทราบไปแล้วว่ากระดูกมวยนี่สำคัญจริงๆถึงจะซ้อมมาร่างกายดีแต่ว่าโดนปล้ำลูกนี้นี่เป็นลูกอาชีพของทางฉัตรพลชกกับใครก็แล้วแต่ต้นๆมักจะ โดนเตะโดนถีบพออันสี่นี่ปล้ำลูกเดียวแล้วก็ปล้ำแล้วตีด้วยนะครับปล้ำแล้วตีแล้วก็กระดูกมวยนี่เรียนให้ทราบไปแล้วว่าสำคัญมากเลยทีเดียว
ครับ ก็เป็นที่ยอมรับของแฟนมวยแล้วครับว่าเป็นมวยที่ต้นในรับแต่ปลายนี่แข็งแรงเหลือเกินครับฉัตรพลเดชรัตน์นี่ นะครับ ไม่มีอะไรหลงเหลือแล้วครับทางด้านพีรพลนอกจากกำปั้นไม่มีรูครับ ต่อยเข้าเป้าเข้าจุดนี่ก็มีสิทธิ์ได้ ครับต้องรีบเร่งครับ อย่างอื่นอาวุธอะไรอะไรนี่ทิ้งไปหมดครับเหลือไว้กำปั้นอย่างเดียว จะมีหมัดเฮงๆมาช่วยหรือเปล่า นะหมัดเฮงๆครับหมัดต้องเป็นหมัดของเสเฮงเสเมธีด้วยถึงจะดีครับ นะ
ตอนนี้ทาง ฉัตรพลนี่ปล้ำตลอดแล้วนะครับเพราะว่า ยกสี่นี้ปล้ำได้ดีแล้วก็ยกนี้พอตอนนี้กาดสูงแล้วความกดดันมาอยู่ทางฝ่ายพีรพลแล้ว พีรพลออกไปก็หลุดตอนนี้ทางสารสันทัศน์ก็สอนไปแล้วนะครับระหว่างขึ้นชกยกห้าให้เล่นหมัดลูกเดียวยกนี้แต่ว่าต่อยแล้วไม่ถึงโดน เหน็บโดนถีบโดนกันไว้หมด ปกติเรียนให้ทราบไปแล้วเป็นมวยแข็งแรงคือฉัตรพล ต้นๆนี่ชกราคาก็แล้วแต่มักจะทำไม่ค่อยได้ แล้ววันนี้เกจิอาจารย์ต่างๆหรือว่าหลายๆคนนะครับมองแล้วว่าประกบแล้วนี่ จับสลากมาแล้วนี่ทางฉัตรพลเหนือกว่าเยอะแต่ว่าชกแล้วนี่ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน
ครับ ฮะ
แล้วก็มาตีตื้นสี่ยกสี่ยกเดียวนี่เหมาเลยนะครับปล้ำล้มลุกคลุกคลานจนกระทั่งเหมือนกับอ่อนเหมือนมะเขือเผาแล้ว
ครับเรียกว่าสามยกนี่ไม่เหนือครับน่วมสามยกน่วมไปก่อนแล้วก็มาเหนือเอายกสี่ยกห้า นี่ครับคือฉัตรพลก็คงจะแหมวันนี้เข้ารอบยังครับยังไม่หมดยกนี้ยังไม่แน่สงครามยังไม่เลิกนี่ แม่หมัดมวยนี่มันพลิกกันได้ตลอดเวลา และอย่าลืมว่าวันที่ยี่สิบ
แก รู้สึกจะสารภาพแล้ว
ครับวันที่ยี่สิบหกครับมีรายการมวยนัดดีอีกนัดหนึ่งครับวันทรงชัย สัญลักษณ์แห่งความมันครับ เป็นรายการมวยที่เรียกว่าแฟนมวยนี่ให้ความนิยมชมชอบเบอร์หนึ่งครับ มาดูเมธีเจดีพิทักษ์กับขาวผ่องเล็กลูกสุรธรรมเป็นคู่
ต่อน้ำหนักครับป่ะฮะ
ต่อสองปอนด์ครับ
ยี่สิบหกกับยี่สิบแปด
ยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบเก้า
อ๋อยี่สิบเจ็ดยี่สิบเก้า
ยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบเก้านะครับมาพูดว่าทางขาวผ่องเล็กนี่มาเทศเลยนะตอนนี้
ฮะ อ่าตอนนี้ใหญ่
ไฟล่าสุดนี่เตะเอาฉัตรชัยนี่โอ้โห เดี๋ยวกระเด็นกระดอนไปเลยแล้วก็คู่รองมาดูว่าลำน้ำมูลคุณเขาเวตาลจะชกกับมวยเชิงนะครับคือปราบศึกสิทธินรงค์หรือว่าสิทธิสันทัศน์ แล้วก็มีสดลูกหนองยางทอยนัดนี้ก็จะชกกับน้องนรงค์ลูกสำรองอีกคู่หนึ่ง นี่เป็นมวยคู่สำคัญสำคัญนะครับในศึกวันทรงชัยในวันศุกร์ที่สิบหกรายการนัดนี้แล้วก็อาทิตย์หน้าอย่าลืมนะครับอาทิตย์ยี่สิบแปดพรุ่งนี้นานาคอนดูจะเดินทางมาถึงเมืองไทย
ครับก็ประมาณ สี่ทุ่มห้าสิบนะครับ
ตอนนี้กรรมการ ธีระรับคะแนนแล้วก็ชูมือให้นักมวยฝ่ายแดงนะครับฉัตรพลเดชรัตน์ชนะคะแนนพีระพลศิษย์ณรงค์